ประกาศสถาปนา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ราชประเพณีซึ่งมีสืบมาแต่โบราณ เมื่อสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ บรมราชาภิเษกแล้ว ย่อมโปรดให้สถาปนาพระเกียรติยศ พระบรมวงศานุวงศ์ ทรงพระราชดำริว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เป็นพระโสธรกนิษฐภัคินีอีกพระองค์หนึ่ง ที่ได้ทรงร่วมสุขร่วมทุกข์มาแต่ทรงพระเยาว์ เมื่อทรงเจริญพระชนมายุ ได้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ แบ่งเบาพระราชภาระของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนี โดยเฉพาะการทรงงานทางวิชาการ ด้านวิทยาศาสตร์และด้านการแพทย์ ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติ เป็นที่ประจักษ์แก่นานาอารยประเทศ จวบจนรัชกาลปัจจุบันก็ได้ทรงงานอย่างต่อเนื่อง ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย สมควรจะยกย่องพระเกียรติยศตามโบราณราชประเพณี จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถาปนา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เป็นเจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายใน มีพระนามตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่า พระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
จากคำสอนของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงรับสั่งด้วยพระราชธิดาพระองค์เล็กของพระองค์ เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ว่า จงทำตัวเป็นประโยชน์แก่สังคมและประชาชน เป็นเจ้าต้องรับใช้ประชาชน ประโยคสั้นๆเพียงประโยคเดียวนั้น ที่ฝังแน่นในพระหทัยของพระราชธิดาพระองค์เล็กพระองค์นั้น จวบจนทุกวันนี้ ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีของปวงชนชาวไทย ได้ทรงพระดำเนินตามรอยเบื้องพยุคลบาท สานต่อพระราชปณิธาน ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ทรงมีพระดำรัสว่า ขอให้นำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในระดับรากหญ้า และเป็นแรงบันดาลพระหทัยให้ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะ ทรงทุ่มเทพระสติปัญญา ผ่านการทรงงานด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและการแพทย์นานับประการ ด้วยทรงหวังเพียงให้ประชาชนชาวไทยของพระองค์ อยู่ดีมีสุขบนผืนแผ่นดินไทย ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของปวงชนชาวไทย โดยเฉพาะปัญหาของมลพิษในสิ่งแวดล้อม ที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น โรคมะเร็ง โรคระบบทางเดินหายใจ เป็นต้น จึงพระราชทานแนวพระนโยบาย และทรงสนับสนุนให้เกิดการวิจัยด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมอย่างครอบคลุมและต่อเนื่อง เพื่อหาแนวทางป้องกันการเกิดโรค อาทิ การตรวจวิเคราะห์ปริมาณโลหะหนักในอาหาร การประเมินความเสี่ยงอันตรายต่อสุขอนามัย ที่เกิดจากการได้รับมลพิษทางอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เช่น มลพิษจากไอเสียและฝุ่นละอองที่ปล่อยออกมาจากรถประเภทต่างๆ รวมไปถึงการตรวจวัดปริมาณ และประเมินการได้รับสารก่อมะเร็งจากควันธูปพบว่า ผู้ที่สูดดมควันธูปเป็นประจำ มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งสูงขึ้น นับเป็นงานวิจัยที่สร้างคุณประโยชน์และสร้างความตื่นตัวในสังคม โดยมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการได้รับควันธูป นอกจากนั้น งานวิจัยชิ้นนี้ยังได้รับการลงคะแนนให้เป็นข่าวเด่นด้านวิทยาศาสตร์ของประเทศ เป็นอันดับ 3 ในปีพุทธศักราช 2551 ด้วยพระวิริยะอุตสาหะในการเสด็จเข้าร่วมประชุมกับองค์กรระดับนานาชาติ ทำให้ประชาคมโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาสิ่งแวดล้อม ที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชน ทั้งยังเป็นการกระตุ้นและก่อให้เกิดความร่วมมือและพัฒนาด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมระหว่างภูมิภาค รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขได้ประจักษ์และสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงวางรากฐานการพัฒนาด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย จึงขอพระราชทานพระอนุญาตกำหนดให้วันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันอนามัยสิ่งแวดล้อมไทย ด้วยทรงตระหนักถึงความทุกข์ทรมานของผู้ป่วยโรคมะเร็งที่มีแนวโน้มการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นทุกปี นับตั้งแต่พุทธศักราช 2553 ทรงผลักดันให้มีการศึกษาวิจัยด้านโรคมะเร็งตับและท่อน้ำดี ซึ่งเป็นโรคที่พบมากในประเทศไทย มีสาเหตุการเกิดโรคซับซ้อน การตรวจวินิจฉัยในระยะเริ่มต้นทำได้ยาก และมีแนวโน้มการเกิดโรคที่สูงขึ้น ทรงเล็งเห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการศึกษาวิจัยถึงสาเหตุและปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งตับและท่อน้ำดีในประเทศไทย ภายใต้โครงการในพระดำริ Thailand Initiative in Genomics and Expression Research for Liver Cancer Tiger LC ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์กับสถาบันมะเร็งแห่งชาติสหรัฐอเมริกา และได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานชั้นนำภายในประเทศ โดยมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นแกนนำ เป็นระยะเวลากว่า 10 ปีที่โครงการได้พัฒนาองค์ความรู้ในการวินิจฉัยโรค และศึกษาแนวทางการรักษาที่มีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย ปัจจุบันมีผู้ป่วยอาสาสมัครกว่า 4,000 ราย ทำให้สามารถสร้างคลังชีววัตถุโรคมะเร็ง และคลังข้อมูล เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการศึกษาวิจัยต่อไป อีกทั้งโครงการยังมีผลงานวิจัยตีพิมพ์ระดับนานาชาติ รวมถึงส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และประสบการณ์ระหว่างนักวิจัยไทยและต่างประเทศ เพื่อพัฒนาวิธีการรักษาวิทยาการใหม่ๆ ในการวินิจฉัยและป้องกันโรค เพื่อเป็นแนวทางในการรักษาผู้ป่วยต่อไป ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ได้พระราชทานแนวพระนโยบายให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จัดทำโครงการวิจัยต่างๆ เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีไปสู่ระดับชุมชน เพื่อสร้างรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย โดยหนึ่งในโครงการวิจัยนั้นคือ โครงการวิจัยเพื่อหามูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติด้วยทรงเล็งเห็นว่า ประเทศไทยมีความอุดมสมบูรณ์ด้านทรัพยากรชีวภาพ พืช สัตว์ และจุลินทรีย์ อันเป็นแหล่งผลิตสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่สำคัญ จึงทรงมีพระดำริให้นำผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ อาทิ ฟ้าทะลายโจร งา ปัจจขัน และขมิ้นชันเป็นต้น ไปพัฒนาเป็นตัวยา และผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพต่างๆ โดยมีแหล่งเพาะปลูก ขยายพันธุ์ และแปรรูปสมุนไพร ที่โครงการทับทิมสยาม 05 อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว โดยมีนักวิจัยสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นผู้ควบคุม และตรวจสอบคุณภาพของดินและน้ำสำหรับเพาะปลูกอย่างเหมาะสม ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อผลผลิตที่มีคุณภาพ และเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนต่อไป ในพุทธศักราช 2546 ทรงก่อตั้งศูนย์วิจัยศึกษาและบำบัดโรคมะเร็งขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางการบำบัดรักษาโรคมะเร็ง โดยนำการวิจัยทั้งระดับพื้นฐานและระดับคลินิกมาใช้เป็นแนวทางใหม่ ในการพัฒนาวิธีการวินิจฉัย และบำบัดรักษาโรคมะเร็ง เพื่อให้ได้ผลที่ดีขึ้น รวมไปถึงการพัฒนาให้เป็นศูนย์ความเป็นเลิศทางวิจัยและวิชาการ ด้านการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ และการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากนานาประเทศ จากนั้นพุทธศักราช 2552 จึงยกสถานะศูนย์แห่งนี้เป็นโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลเฉพาะทางด้านการรักษาโรคมะเร็ง ขนาด 100 เตียง เปิดให้บริการแก่ประชาชนอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2552 ตลอดระยะเวลาในการทรงงานแสวงหาความร่วมมือเพื่อนำความเจริญก้าวหน้าทั้งด้านวิทยาการและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาสู่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ จนสามารถทำให้เป็นโรงพยาบาลชั้นนำด้านการรักษาโรคมะเร็งของประเทศไทย จนกระทั่งพุทธศักราช 2560 กับจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ คือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ยกฐานะโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นศูนย์การแพทย์เฉพาะทางด้านการรักษาโรคมะเร็งครบวงจร ควบคู่กับการศึกษาวิจัย เพื่อสร้างนวัตกรรมและองค์ความรู้ใหม่ โดยพระราชทานนามว่า ศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ในพุทธศักราช 2561 ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงนำความปลื้มปิติและความหวังมาสู่ประชาชนชาวไทยอีกครั้ง นั่นคือ ทรงนำนักวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ประสบความสำเร็จในการพัฒนายาชีววัตถุคล้ายคลึง ทราทูซูแมบ ซึ่งเป็นยารักษาโรคมะเร็งเต้านม นับเป็นนวัตกรรมชิ้นแรกของประเทศไทยที่ทำการวิจัยและพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำโดยคนไทย เริ่มตั้งแต่การตัดต่อ DNA และพัฒนาเป็นเซลล์ต้นแบบ โดยไม่ใช้การถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ซึ่งขณะนี้ได้พัฒนาการผลิตอย่างต่อเนื่องตามแนวพระนโยบาย ขยายการวิจัยและพัฒนายา ออกจากห้องปฏิบัติการ สู่กระบวนการผลิตในระดับโรงงานต้นแบบ ในถังปฏิกรณ์ขนาด 50 ลิตร เป็นผลสำเร็จจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการตรวจวิเคราะห์คุณภาพยาชีววัตถุทางกายภาพ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพและความปลอดภัยในสัตว์ทดลอง ภายในศูนย์สัตว์ทดลองของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานระดับสากล ALAC International เพื่อพิสูจน์ว่ายาชีววัตถุชนิดนี้สามารถนำไปใช้ศึกษาในผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความปลอดภัย ความสำเร็จดังกล่าวมาจากพระปณิธานอันแน่วแน่ที่ได้ทรงวางรากฐานในการพัฒนายาชีววัตถุภายในประเทศ ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสเข้าถึงยาที่มีคุณภาพระดับสากลได้ในราคาที่ไม่แพง ขณะเดียวกันสามารถเพิ่มขีดความสามารถให้แก่ประเทศไทยในการศึกษาวิจัย พัฒนาและผลิตยาชีววัตถุที่ใช้รักษาโรคมะเร็งหรือโรคร้ายแรงอื่นๆได้เอง นำมาซึ่งความมั่นคงด้านยารักษาโรค การแพทย์ และด้านเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย เมื่อพุทธศักราช 2551 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตตยราชนารี ทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว โดยมีพระดำรัสว่า ให้ดูแลสุขอนามัยของประชาชนให้ดีที่สุด ช่วยเหลือให้เต็มกำลังความสามารถ กว่าทศวรรษที่ได้ทรงน้อมนำพระราชดำรัสดังกล่าว ในการทรงงานพอสวทุกครั้ง ทรงมีความรัก ความผูกพันกับงานพอสวอย่างยิ่ง เพราะเป็นงานที่ทรงได้ใกล้ชิด และได้ดูแลสุขอนามัยของประชาชนชาวไทย ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ทรงได้ร่วมปฏิบัติพระภารกิจเคียงข้างหน่วยแพทย์พอสวไปในทุกแห่งหนอย่างไม่ทรงเห็นแก่ความยากลำบาก ด้วยทรงมีพระปณิธานที่จะช่วยเหลือประชาชนชาวไทยที่ยากไร้ให้ห่างไกลจากความเจ็บป่วย มีสุขอนามัยและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ระหว่างการทรงงานพอสว ประชาชนและชาวพอสว ล้วนได้สัมผัสถึงความรักและความห่วงใยที่ทรงมีต่อประชาชนด้วยน้ำพระทัยอันบริสุทธิ์ ทรงมีพระปฏิสันถารกับคนไข้ด้วยความห่วงใยอย่างใกล้ชิด ทรงซักถามแพทย์ผู้ให้การรักษาถึงอาการอย่างละเอียด โดยพระราชทานความช่วยเหลือด้านการรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยอย่างดีที่สุด นอกจากนั้นยังพระราชทานพระราชทรัพย์ช่วยเหลือเบื้องต้นเพื่อนำไปดำรงชีพภายในครอบครัวด้วย ภาพการทรงงานอย่างหนักโดยมินึกถึงความเหนื่อยยากเพื่อประชาชนชาวไทยตลอดระยะเวลาอันยาวนาน เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของคนทั้งชาติ และเป็นเครื่องยืนยันว่า ทรงมีความเหมาะสมกับความหมายนี้ที่สุดด้วยประการทั้งปวง สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ผู้เป็นศรีแห่งแผ่นดินไทย